สวัสดีครับ tigger ผม ในวันนี้นะครับ tigger จะพามาดูหนังผีเรื่องหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ากลัวความเงียบนะครับ โอ้ระดับน้องเนี่ยไม่กลัวผีอยู่แล้วสบายสบายอยู่แล้วระดับปรมาจารย์อย่างน้องเนี่ย ถ้าใครอยากเข้ามาดูก็เข้ามาได้เลยนะครับ นี่กดกดเข้าไปตามลิงก์ข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่ามันจะน่ากลัวกันสักแค่ไหนระดับน้องไม่กลัวอยู่แล้วชิวๆไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน กลัวความเงียบ โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย เสียงใครอะ หึ ทุกคนเสียงใครอะ เสียงในหูฟัง ใช่เสียงในหูฟังหรือเปล่าเอาละครับทุกคนเริ่มต้นมาก็หลอนแล้วครับระดับน้องไม่กลัวอยู่แล้วชิวๆ ไม่เอานะ กลัว เอ้ยใครเอ็มมองอยู่ทุกคนเห็นไหมตรงนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยตกใจหมดเลย นี่อะไรอ่ะ เอ้ยทุกคนเขาเป็นอะไรตายอ่ะ เฮ้ย ยังหลอนเลยอ่ะ
อืมสัญญากับแฟนไว้
เฮ้ยทุกคนการแสดงนี้มีเป้มีพี่เป้อารักษ์เล่นด้วยอ่ะ
แล้วทักแฟนมาปะ ถ้าสวยพี่จะได้จีบไง
ไม่ไม่
เข้าทางเลย จีบได้แฟนตายแล้วปะ
เฮ้ย น่ากลัว ไม่ดูแล้วน่ากลัว อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะทุกคน อะไรอะ เฮ้ย
มี sniper ก็จริงครับ แต่ยังไม่ได้ยิงคืนซาเวกกลับคืนมาเลยครับ แล้วเหมือนจะเป็นดา
เฮ้ยทุกคนน้องขนลุกแล้วว่ะ
จบอันดับเจ็ดไปครับสำหรับการห้าคิวครับ ไปเก็บโรบินไปได้หนึ่งครับสวยงามครับจาวิท
เวลาจะมีฉากหลอนนะทุกคนผู้ชายคนนี้จะใส่หูฟังตลอดเลยอะ ใครเรียกอะ โอ้ยขนลุกแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วนี่เห็นไหม เฮ้ย ใครเดินข้างหลังอ่ะ เอ้ยทุกคน เอ้ย หลอนมากเลยทุกคน
ทำแบบนี้ทำไม
เฮ้ย เฮ้ยขาใครทุกคน เฮ้ย ระดับน้องไม่กลัวอยู่แล้วชิวๆ เฮ้ย มาหาผี
รู้แล้วใช่ไหมว่ากูคือพี่ปัน
หืมทุกคนนี่ไงพี่เป้ พี่เป้เป็นพี่ของคนที่ไล่ตามผู้ชายคนนี้ไงที่เป็นผีอ่ะ
เรามั่นใจว่าปันไม่ได้ฆ่าตัวตาย
เราไม่ตั้งใจฆ่าแกจริงๆปันเราขอโทษ
ไอ้นี่น่าจะใช้ได้เนอะ
เฮ้ย โอ้ยคนนี้ใส่ไม่ดี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออนั่นลีเข้าเลย ไอคนที่ใส่ไม่ดี ฆ่าน้องยังฆ่าพี่ โอ้ยทุกคนครับบอกเลยหนังเนี้ยโคตรหลอนเลยครับใครอยากเปิดมาดูก็เปิดมาดูได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อ่ามีดนตรีมาแล้วครับนี่จบด้วย Free Fire เอ้ย